สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องทิปมันนี่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมาสอนวิธีในการสมัครโปรเน็ต Ais One Two Call ที่มีความเร็วเน็ต 1 เมกและก็เป็นเน็ตที่ไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณอีกด้วยนะคะ และก็จะเป็นวิธีในการสมัครของทุกแบบเลยนะคะ มีทั้งแบบราย 1 วัน 3 วัน 7 วัน แบบราย 30 วันหรือ 1 เดือน แบบราย 90 วันหรือ 3 เดือน แบบราย 6 เดือน และก็สุดท้ายนะคะ แบบราย 1 ปี รวมโปรเน็ต 1 เมกจะมีทั้งหมด 7 โปรนะคะ เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครโปรเน็ต 1 เมกของทาง AIS ทั้งหมด 7 โปรกันเลยค่ะ ซิมที่สามารถสมัครได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่ที่เป็นระบบเติมเงิน ส่วนซิมระบบรายเดือนจะไม่สามารถสมัครได้นะคะ จะสมัครได้เฉพาะซิมระบบเติมเงินเท่านั้น แล้วเราไปดูรายละเอียดของแต่ละโปรกันเลยนะคะ เริ่มจากโปรเน็ตที่ 1 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 25 บาทต่อ 1 วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็สามารถเล่นเน็ตที่ความเร็วต่อเนื่องอยู่ที่ 1 เมกเล่นได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 26 บาท 75 สตางค์ต่อครั้งต่อ 1 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7023 ดอกจัน123456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 2 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 55 บาทต่อ 3 วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็สามารถเล่นเน็ตที่ความเร็วคงที่อยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 3 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 58 บาท 85 สตางค์ต่อครั้งต่อ 3 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7096 ดอกจัน123456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 3 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 120 บาทต่อ 7 วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็สามารถเล่นเน็ตที่ความเร็วคงที่อยู่ที่ 1 เมกตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 128 บาท 4 สตางค์ต่อครั้งต่อ 7 วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7098 ดอกจัน123456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรที่ 4 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 350 บาทต่อ 1 เดือน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบคงที่นะคะอยู่ที่ 1 เมกตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะรายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 30 วันหรือ 1 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 374 บาท 5 สตางค์ต่อครั้งต่อ 1 เดือน และก็โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลยนะคะ สมัครกดดอกจัน777ดอกจัน7153 ดอกจัน123456 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 5 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 800 บาทต่อ 3 เดือน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบคงที่นะคะอยู่ที่ 1 เมกตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 90 วันหรือ 3 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 800 บาทต่อครั้งต่อ 3 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777ดอกจัน7379 ดอกจัน003450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ 6 นะคะ เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 1,200 บาทต่อ 6 เดือน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และเรานะคะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วคงที่อยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะรายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 6 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีนะคะจะอยู่ที่ 1,200 บาทต่อครั้งต่อ 6 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่ต่ออายุอัตโนมัติต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ กดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7328 ดอกจัน003450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตสุดท้ายนะคะ เป็นโปรเน็ตที่ 7 เป็นเน็ตเร็ว 1 เมกราคา 1,800 บาทต่อ 1 ปี เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และเรานะคะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วคงที่อยู่ที่ 1 เมกตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะรายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน 1 ปีหรือ 12 เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 1,800 บาทต่อครั้งต่อ 1 ปี รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สามารถกดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน777 ดอกจัน7329 ดอกจัน003450 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ